กับคนที่เดือดร้อนได้ อาเดนมอเตอร์เป็นตัวแทน ของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมนะครับมีบริการไปรับส่งจากหาดใหญ่ที่น้ำท่วมแล้วก็มาดูแลในยะลานี้และก็ส่งกลับด้วยนะครับผมก็โอกาสนี้อาดิลันอาลีนิซอในฐานะที่เป็นผู้สมัครสมาชิกสภา ไม่ใช่สมาชิกสภาเทศบาลได้ไงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับยะลาเขต1นะครับลงเขต4ลงเขต1เบอร์4นะครับขอมารณรงค์ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับวันที่8นี้นะครับ8 กุมภาพันธ์ 2569นะครับบัตรเลือกตั้งยังมี2ใบสีเขียวสำหรับเลือกตั้งสสเขต1ยะลาเบอร์4สำหรับสีชมพูเลือกบัญชีรายชื่อพรรคกล้าธรรมเบอร์42สำหรับ ออกจากคูหาได้บัตร2ใบนั้นแล้วจะไปสีเหลืองสำหรับประชามติ
Yeah.
นี้เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในการที่จะ เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ถ้าเราไม่มั่นใจไม่เข้าใจก็อาจจะลงไปไม่ประสงค์แสดงความคิดเห็นช่องข้างล่างได้สำหรับพรรคกล้าธรรมมีนโยบายที่ชัดเจนเรื่องของปัญหาภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรณรงค์เรื่องของส่งเสริมให้มีกฎหมายเกี่ยวกับให้เกิดความสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องของการศึกษานะครับเราจะพยายามรณรงค์ผลักดันให้มีการคุ้มครองสวัสดิการสำหรับบุคลากรครูชั้นการศึกษาไม่ว่าจะเป็นครูสามัญหรือครูเอกชนสอนศาสนาอันนี้คือภาพใหญ่ๆที่อยากจะนำเสนอว่าพรรคกล้าธรรมมีเจตจำนงที่ชัดในการที่จะ อำนวยความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมกับคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่คือสิ่งที่อยากจะนำเสนอต่อไปขอบพระคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเรากาตุฮ์
แป๊บนึงนะ คือวันเนี้ยแบกเข้ามาแล้ว ของผมเนี่ยคือคำถามเดียวเลยที่ผมต้องถามแทนทุกคน
ครับ
มีคำถามเดียวเลยทุกคนมาผมถามหมด
ครับ ใช่
ของผมเนี่ยผมอยู่กับวัยรุ่น แล้วก็ทุกอย่างที่เห็นเนี่ยคือวัยรุ่นเลย
ครับ
และผมเนี่ยสัมผัสวัยรุ่นโดยตรงผมจัดงานอะไรที่เกี่ยวกับวัยรุ่นทั้งหมด
ครับ
ปัญหาสังคมที่เกิดอยู่ในประเทศไทย ผมรู้หมดคำถามเดียวที่จะถามแทนเพื่อนๆเลยคือ มีนโยบายอะไรที่เกี่ยวกับวัยรุ่นบ้าง
นโยบายวัยรุ่นของพรรคกล้าธรรมนะครับสิ่งแรกที่เราจะรู้ก็คือเรื่องของยาเสพติดละเราจะต้องมีการปราบปรามยาเสพติดอย่างชัดเจนที่เราเห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสแกมเมอร์เรื่องของเทาต่างๆนะครับพรรคกล้าธรรมมีนโยบายที่ต้องปราบอย่างสิ้นเชิงเด็ดขาดนะครับเกี่ยวกับวัยรุ่นการส่งเสริมอาชีพให้วัยรุ่นนะครับพรรคกล้าธรรมเรื่องของการศึกษาเรามีนโยบายที่ชัดในการส่งเสริมอาชีพนะครับให้กับเยาวชนนะครับไม่ใช่ว่าให้เรียนหลักสูตรตามที่ กระทรวงศึกษาธิการหรือ กระทรวงอาชีวศึกษาดำเนินการอย่างเดียวเราต้อง มีสาขาวิชาตามทางเลือกถึงได้มีที่เรียกกศน.เขาเรียกว่าการศึกษาตามอัธยาศัยอันนี้คือสิ่งที่อยากจะนำเสนอให้ว่าเยาวชนเป็นพลังสำคัญของคนของประเทศนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรา บอกว่าเรามีเสรีภาพ นะครับเสรีภาพนะเราอย่าลืมว่าเสรีภาพบนหลักศรัทธาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับเสรีภาพจริงไม่ปฏิเสธแต่อย่าลืมว่าเราต้องอยู่บนหลักศรัทธาของเราด้วยอันนี้คืออยากยืนยันสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับว่าไม่ได้ปฏิเสธว่าเราต้องการเสรีภาพ อันนี้คือสิ่งที่อยากนำเสนอ นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็ฝากวัยรุ่นไว้ด้วยแล้วกันก็วัยรุ่นฝากคำถามนี้มา
ได้เลย
ก็อย่าลืมว่าฐานของวัยรุ่นในส่วนของคะแนนเสียงเนี่ย ผมว่าเยอะนะน่าจะเกิน 50% ไหม วัยรุ่น
ไม่ถึง 50 แต่ก็อยู่ในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น นะไม่ถึง 50% แต่เพิ่มขึ้นเป็นระยะเป็นระดับเพราะว่าจะมาชดเชยของกลุ่มอายุที่ เสียชีวิตไปและหายไปนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่จะต้องให้ความสำคัญกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องอาชีพ นะครับเราต้องพยายามที่จะให้ส่งเสริมให้มีอาชีพทางเลือกที่เขามีความรู้สึกว่าเขาถนัด ตลอดทางที่ผ่านมาเราจะเห็นอาชีพที่วัยรุ่นคนรุ่นใหม่สร้างขึ้นมาเยอะแยะมากเลย อาชีพยะลา <coughs> หนึ่งที่ผมอยากจะทำและยังทำไม่สำเร็จก็คือ เรื่องการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเราไม่มีอาชีพการท่องเที่ยวให้เยาวชนเลยนะ มีไหมยะลา <coughs> นอกจากเบตงไอเยเวงไม่มี
มีครับแต่น้อยครับ
น้อยน้อยน้อยเราต้องกระตุ้น
ใช่ เหมือนของผมเนี่ยชัดเจนเลยว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีเรื่องของให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์ด้วยไกด์มัคคุเทศก์นำเที่ยวแล้วก็แปลภาษาเพราะผมสัมผัสกับวัยรุ่นที่เป็นมาเลเซีย
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าเรามีโครงการจะทำหอชมเมืองสูง 189 เมตรสำหรับที่จะดึงนักท่องเที่ยวทั่วประเทศทั่วโลกมารู้จักว่าผังเมืองยะลานี่สวยระดับ 36 ของโลกอยู่ที่นี่เรามีของดีอยู่ในเมืองนะแต่เราไม่เคยเอามาขาย ถ้าเราสามารถทำหอชมเมืองสำเร็จ นั่นแหละนักท่องเที่ยวจะมาทั่วโลกและไม่ได้เป็นตามฤดูกาลนะมันจะมาตลอด มีที่พักมีโรงแรมมีรีสอร์ทมีรถเช่ารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์บิ๊กไบค์ให้เช่าวิ่งขึ้นไปเบตงวิ่งขึ้นไปไอเยเวงแต่ route การท่องเที่ยวต้องกลับมานอนยะลาหนึ่งคืนเพื่อดูหอชมเมือง นี่คือสิ่งที่อยากจะทำ
ซึ่ง จะเขาเรียกว่าดำเนินการไปแล้ว
ตอนนี้คณะตอนที่ผมเป็นสสปี 2565 ผลักดันจนคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติในวงเงินงบประมาณหอชมเมือง700กว่าล้าน sport complex 300กว่าล้าน 2 ปีที่ผ่านมายังไม่มีการดำเนินการใดๆเสียดายมากผมจะเข้าไผลักดันต่อก็ฝากแรงใจสำหรับอาดิลันมอเตอร์นะครับให้อาดิลันอาลีอิสฮะได้เข้าไปทำงานและผลักดันโครงการนี้เพื่อที่จะตอบโจทย์ของอาดิลันมอเตอร์ว่าต้องให้มีเยาวชนให้มีงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว ฝากด้วยนะครับ
ได้ครับฝากคะแนนเสียงกับฐานเสียงของวัยรุ่นด้วยแล้วกันครับเบอร์ 4นะครับ
ขอบคุณครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์